ค่ะอย่างน้อยคือขายให้เขาก็คืออย่างน้อยเขามารายงานตัวที่เราเบื้องต้นแต่เขาอยากจะไปตรวจก่อนก็ของเราเราก็มาเรียงลำดับอีกทีหนึ่ง
ครับใช่เพราะว่า แม่ค้าเนี่ยผู้ค้าเนี่ยถามว่าผู้ค้าเนี่ยอาชีพเขาคือผู้ค้า
ตัวนี้ค่ะสาธารณสุข
รอหอยแครงอยู่ก่อน ค่ะต้อง แค่นั้นแหละ
เราแบบ
ไม่
ไม่เธอยังไม่ได้คัดกรองไง
ตอนนี้มันมีปัญหาคืออยากจะถามหน่วยงานเทศบาลค่ะ
เธอต้องให้เขาคัดกรองเธอก่อน
ตอนนี้มีปัญหาคือตลาดดอนหวายอะค่ะ เขาแจ้งมา
เขาส่งมาในไลน์กันเต็มเลยปุ๊บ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  ไม่รู้อันไหนมากเยอะมากอะบางทีอะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หาใบยื่นเขา
เสร็จแล้ว คือแบบว่า
สาธารณสุขด้วย
อย่างเราถ้าไม่ออกก็ไม่ได้นะมันเป็นอาชีพอะพี่อย่างเงี้ยตลาดนัดเราอย่างฝั่งหนูว่าหยุดไป14วันเนี้ยโอ้รายได้หายไป14วันอะถามว่า ตรงเนี้ย14วันเนี่ยใครจะมาชดเชยให้เราเนี่ย เราถ้าใครไม่มีเงินทุนไม่มีเงินทุนค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายโอ้โหก็เครียดเหมือนกันค่ะเพราะว่าเรามีภาระหน้าที่ทุกอย่าง
วิตกกังวลเป็นอย่างสูงเลย
ใช่ไหมคะ ก็คือใช่แล้วอีกอย่างคือเราก็กลัวนะเราก็กลัวไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวแต่เราก็ต้องออกทำมาหากินเพราะมันเป็นอาชีพเราอะค่ะพี่ใช่ไหมถ้าไม่ออกมาเราก็ไม่มีนะ อ่า
มันกระทบไปหมดเลย
มันกระทบไปหมดอะ
บางตลาดแทบจะไม่ให้เข้าเลยค่ะ
เหมือนมันบางครั้งเหมือนว่าเราขายที่ตลาดตรงที่มีคนติดเชื้อเนี่ยเหมือนเราเป็นตัวหน้าเสียบางคน จะขายตลาดนัดนี่เหรอบางทีเขาไม่ขายเขาใกล้เราเลยนะ
แล้วเขารู้ว่าเรา
เราจะต้องส่งไลน์เข้า
ขายตลาดนัดที่สุ่มเสี่ยง
ว่าเรามาจาก
เขาก็จะอย่างนี้เลย
อืม
ผงะออกจากเราเลยแบบมันไม่อยากอยู่ใกล้แบบว่าอุ๊ย
บางคนก็พูด
อยู่ขายที่นี่เหรอ
ขายตลาดเดียวขายตลาดเดียวกันแล้วมันจะเหลือเหรออย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ขายตลาดเดียวกัน ขายตลาดเดียวกันแท้ๆแม่ค้าใกล้กันพอเขาได้ยินว่าเรา อยู่ขายตรงที่เขา คนที่เป็นอ่ะ
อืม
แบบเขาก็เลยพูดแบบว่าอ้าว
ขายด้วยกันเนี่ย
ถ้าเสี่ยงมันก็เสี่ยงหมดนั่นแหละ
อืม
คนที่ซื้อก็เสี่ยงเพราะคนที่ซื้อ ก็ต้องสัมผัสเงินสัมผัสอะไรอย่างนี้แล้วก็มา ซื้อของที่กับคนอื่น ซื้อของกินซื้อผักซื้ออะไรอย่างนี้
มันไม่ใช่เฉพาะแม่ค้าที่มีผลกระทบลูกค้าพัวพันไปด้วย
มันพัวพันกันไปหมดเลยอ่ะ
ถ้าบอกได้อยากบอกอะไรครับ
อยากจะบอกว่า ให้เห็นใจพวกเราบ้างพวกเราก็พยายามป้องกันตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ว่าพวกเราอยากจะติดหรือว่าจะเข้าไปสุ่มเสี่ยงแต่มันพัวพันกันไปหมด
เราก็กลัวเหมือนกัน
ทุกคนไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกค่ะไม่มีใครอยากจะเสี่ยงแต่เราก็ต้องทำมาหากิน ต้องใช้ชีวิต ให้อยู่ได้